แกงเห็ดหลังแหล่พี่น้องมื้อนี้ ครับ เห็ดหลังแหล่ ครับ เห็ดหลังแหล่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่ ผสมกับเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่นี่ เห็ดไข่ก็ดอกงามเลยพี่น้อง ครับ ไข่โพนแหน่ เห็ดไข่ดอกเขียวๆ แหน่นะพี่น้องนะ นี่ก็เห็ดหลังแหล่ครับ ตัวนี้เห็ด เห็ดดินบ่นะตัวนี้ เห็ดดิน เห็ดดิน แกงพี่น้องมื้อนี้ แกงรวม แกงเห็ดหลังแหล่พี่น้องมื้อนี้ เห็ดหลังแหล่กับเห็ดไข่รวมกัน หม้อก็เดือดแล้วครับ ไล่ตักออก เห็ดไข่ เห็ดหลังแหล่ครับมื้อนี้ แซ่บๆ ครับพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดี๋ยวเอาเครื่องลงครับ เดี๋ยวมาพริกครับ ปลาแดก ปลาแดกประมาณ 2 ช้อนนะพี่น้องเนาะ ปลาแดก พอ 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 ชูรสครับ ชูรสนิดนึงก็พอครับ มันหวานอยู่แล้วเห็ดครับ น้ำปลา น้ำปลาพี่น้อง ยอดผักติ้วพี่น้อง งามงาม
เอาถิ่มไป เสียมันสุก เด้อผักอีตู่ ต้องเอาลงเบิด
เห็ดสุกก่อนพี่น้อง เห็ดสุกก่อนครับ จั่งสิเอาผักอีตู่ลงอีก กับยอดผักติ้วลงอีกจักหน่อย ผักติ้วมันน้อยอยู่
น้ำลงต้มก่อน
มาแล้วสองคน
ลองมา หัวไป
โอ้ย พี่น้อง หอมๆ นี่ เห็ดไข่ นี่ครับ จักหน่อย จักหน่อยครับ ให้เห็ดสุกๆ ก่อนครับ ครับพี่น้อง แนวกินบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ แนวกินบ้านเฮา มันใกล้สิเบิดแล้วเด้พี่น้อง เห็ด ใกล้สิเบิดแล้ว จักหน่อยก็เห็ดปวกขาวดอครับ ต่อไป ช่วงนี้เห็ดรวม เห็ดไข่ยังหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันก็เริ่มสิอันนี้แล้วครับ มันเฒ่าแล้วนะพี่น้อง
รถเป็นหยังล่ะสรุป
บ่เฒ่าดอก ยางมันรั่วอยู่ เพิ่นอัดรถมาแต่ร้าน ยางมันรั่วก็ไฟเลี้ยวบ่ติด
ก๋วยเตี๋ยวผม
ลมมันบ่ได้อ่อนเด้ น่าสิโตนคักถืกตะปู โอเคพี่น้อง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ชิมก่อนนะ
หืม
ชิม ชิม
เอ้ย เอาบ่ ลองซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิเอาผักอีตู่ลง เข้าท่าพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บครับแซ่บ บ่คิวบ่คิว หอมหอม เห็ดรวมเห็ดหลังแหล่ มีสองเห็ดละพี่น้องเห็ดหลังแหล่กับเห็ดไข่ เอาผักติ๋วมาบัดนี้ แซ่บพอดีแซ่บพอดี ติ๋วเข้าไปตู้มา
หัวลงไป
อันนั้นเอาพี่ตู้มา ติ๋วผักอีตู่พี่น้อง ไปผักอีตู่ โอ้หอมขนาด หอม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 ผักอีตู่พี่น้อง ซิมอีกรอบหนึงก็สิปรุงแล้วได้ครับบัดนี้ พอดีครับพอดีหวานหวาน มีเห็ดจูมกับเห็ดบานเนี่ยหวานนำเห็ดจูม เรียบร้อยได้พี่น้องมาได้อมาได้กินข้าวนำกันครับ